ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ก็มาพ้อ กันคือเก่า กับข้าวคั่วอีกแล้วครับ นะครับ เราสิมาต้มยำปลานิลนะครับ นะครับนี่ต้มปลานิลใหญ่สองโต นะครับเห็นบ่พี่น้อง ครับ ครับส่วนนี้ก็เป็นขี้ปลานะครับ ครับอ๋อนะครับขี้ปลาขม นะครับเอาขี้มันออกได้นะครับก็จะมีพวกมันพวก เอียงนะครับ กับสิมีแต่พวกมันนะครับนี่ ปรุงเครื่องก็เฮาสิหมก ครับส่วนนี้ก็เฮาก็ได้ที่แล้ว ครับอืมได้พี่น้องเอ้ย ต้มยำปลานิลใหญ่ครับ แล้วก็ผักขมลวก นี่ครับ กับแจ่วนะครับ นี่ให้หอมเฮาสิโรยหน้านะครับ บักส้ม ใส่บักนาวเข้าไป นะครับ ซิมก่อนพี่น้อง ครับ น้ำลาวซาวเนื้อครับเนาะ เขาในครัวคือเก่าครับ ใส่พริกเข้าไปเนาะพริกแซ่บแล้วครับ แล้วมาปรุงเครื่อง นะเอามากินนำกัน แซ่บๆโอ้ น้ำลายแตกครับ น้ำหน้าพี่น้อง ใส่ลงไปครับ นี่ จัดจาดฟาดเบิ่มเฮา ปลานิลใหญ่ครับ ซดน้ำโกโก้ครับ นะครับแล้วเสร็จแล้วใส่หอมครับ นี่กลิ่นหอมมันจังออก เป็นอันว่าเสร็จพิธีกรรม นะครับ เสร็จไปที่กับกับเมนูต้มยำปลานิลครับ นะพี่น้องเดี๋ยวทา นะครับวันนี้เราก็สิมาหมกขี้ปลา ยังตั้งแต่มากินน้ำกันนะครับเด้อกินข้าวครับ หนุ่มลาวสาวเหนือน้ำกันเด้อครับอ่ะยกว่างยกว่าง นะครับ ข้าวคั่ว แต่อยู่แนวอยู่แนวกินเนาะครับ อืมน้องโซดามโกโก้ ครับ ต่อไปก็จะเป็นเมนูนี่ หมกขี้ปลาขมครับนะครับเฮาบ่มีตองเฮาก็เลยต้องอู นี่อูครับอูขี้ปลานี่ครับมีแต่มันตะไคร้เด้อพี่น้องนี่ครับ เอาซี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  เคยกินบ่เนาะพี่น้อง ทาง เมืองนอกเมืองหน้านะครับ นะ นี่ครับเห็นบ่พี่น้อง โฟกัสนี่ครับใส่มันนะครับ ขี่บ่มีนะครับ มีแต่มันล้วนๆเลย นะครับเดี๋ยวเราจะตั้งถ้าตักออกจากหม้อนะถ้าเบิ่งตอนสุกครับ ครับพี่น้องเริ่มสิสุกแล้วครับอืม อืมหอม ครับ ครับพี่น้องนี่ก็ได้ที่แล้วครับเดี๋ยวเราสิยกออกสุกแล้วนะครับ อ้าว ครับ เมนูต่อไปครับ ครับพี่น้องยกออกจากเตาแล้วครับอืมน่ากินบ่พี่น้อง นะครับ อืมเตะดังทวนๆมาเด้อพี่น้อง นะครับอยู่ต่างแดนต่างประเทศอยู่ไกลอยู่ไกลมาได้ครับ นะ ว่า หลายแห่งในอยู่ในกินนะครับเมนูต่อไปเฮาสิผัดผักขม นี่ผักป๊อปอายนะครับนี่ผักขมเฮาครับ นี่พี่น้องเห็นบ่ ให้ผักผักขมเฮา ใส่ลงไปนะครับผักขมผักขมลวกแล้วครับ อืมลวกแล้วเฮามาผัด อืม ใส่ลงไปนะครับเฮาลวกแล้วจะมาผัดเนาะน้อง อืมโอ้หน้าตา กินกระเทียมก็หอมแล้วครับ ปรุงเครื่องครับมีอย่างไรครับ น้ำมันหอยนะครับซอสฝาเขียวชูรสน้ำตาลน้ำปลา พอแล้วครับ อืมเป็นไรครับพี่น้องหน้าตา น่ากินบ่ครับหอมแล้วพร้อมแล้วเด้อพี่น้องมา เสร็จไปอีกสามเมนูครับ ครับผัดผักขม นะครับ น้ำมันหอย ต้มยำปลานิลใหญ่ นะครับนี่กระมกขี้ปลาอู้ขี้ปลาครับอืมสุดยอด นะครับอาหารบ้านเฮา มาเด้อพี่น้องบ้านนี้มากินน้ำกันครับ เอาได้แล้วตักบ้านนี้ เสิร์ฟครับ อืมน้อย ในอยู่ในกินเท่าง่ายๆครับ ไปพี่น้องแล้วแล้ว ครับพี่น้องนี่ครับ อาหารเนาะสุดยอด นะครับ มากินน้ำกันเด้อพี่น้องบัดนี้ไป ครับ พี่น้องนี่เฮากับพร้อมแล้วนะครับกับข้าว มาเด้อพี่น้องบัดนี้มากินนะครับจวดๆน้ำกันบัด เมนูกับข้าวเฮา ง่ายๆครับอาหารบ้านๆต้มปลานิ่นนะครับผัด ผักขมนะครับมกขี้ปลานะครับแจ่ว นะครับ ข้าวฮ้อนๆมาพี่น้องสดโกโก้ มาพี่น้อง นี่
อืมอร่อยกว่าผักบุ้งอีก นะ อร่อยกว่าผักบุ้งอีก
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวที่มาแต่เรือ
อืมผัก
ที่แบบ
อร่อยอ่ะ
อะไร
ผักที่กินเมื่อคืนน่ะเหรอ
ผม อืม ขึ้นมาลวก ลวกแล้วก็ผัด
อร่อยอ่ะ
น้ำมันหอย
อืม
ผักมีประโยชน์ มาเด้อพี่น้อง ตอนนี้มีแต่กินอย่างเดียวครับ เปล่าเบื่อกันเด้อครับเด้อเบิ่งไม่อยู่ในกี่แรงนั่นกัน อืม จ้ำอืมครับ ยังกินเผ็ดไม่ได้ก็กินเผ็ดได้เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ใส่พริกเยอะๆนะนะ
อืมบ่กิน
ตักอันนี้ใส่ได้นะบอกมันไม่ทำแบบนี้เลย
หน้านี้เราหลีกเลี่ยงได้ กินนอกกินมา มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ ถ้าเราผัดเลยมันจะไม่สุก ต้องมันโลกโลกมันสุกก่อน ค่อยมาผัด
ไปเป็น
ไม่ทานของอร่อย ตรงนี้พอ เราไปจับดู
อืม
สะพาน
อืม
สะพาน
อืมอืม
เรื่องไปอ่ะ
สะพานผ่านทางลงเนี่ย
ใช่เหรอ
ก็เดี๋ยวช่วยหนูทำอันนี้ด้วย
ไม่อย่างไรครับกินที่เรามันเขาแรงเหมือนครับในกระฝากกดติดตาม เพื่อรับร่ม คลิปหน้านะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ